สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Text Media ใน Sony Vegas Pro นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เวอร์ชัน11 นะครับ การทำงานก็ใช้เหมือนกันกับทุกเวอร์ชันของ Sony Vegas นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราสร้าง track ใหม่ของวิดีโอขึ้นมาครับ จากนั้นคลิกขวาที่ track ที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับ บนพื้นที่ว่างตามวิดีโอนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Insert Text Media แล้วก็จะมีกล่องข้อความโต้ตอบขึ้นมาให้เราพิมพ์ข้อความได้นะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อความต้องการ จัดรูปแบบให้เหมาะสมครับ เปลี่ยนสีก็ได้ เสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่ม exit ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ได้ text media มาแล้ว วิธีการที่จะให้มันเฟดเวลาเล่นนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่มุม แล้วก็คลิกค้างไว้ลากเข้ามาข้างในครับ ถ้าเราอยากให้มันเล่นนานแค่ไหน เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงท้ายสุดครับ แล้วก็ลากออกไปให้มันพอดี ตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นก็เฟดอีกทีหนึ่งจะเป็นการเฟดเริ่มจบครับ โอเค เราก็จะได้ Text Media ที่เริ่มต้นด้วยการเฟดภาพขึ้นมาแล้วค่อยๆชัดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม